สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปวิเคราะห์ราคาบิตคอยน์นะครับ ก็ตอนนี้นะครับเป็นช่วงสิ้นปีแล้วนะครับ เข้าสู่ปี 2024 นะครับ ในวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยก็จะเป็นวันที่ 26 นี่เนาะ จากคลิปล่าสุดที่ผมลงอัปเดตราคาบิตคอยน์ไปนะครับ ก็อยู่ที่วันที่ 12 นะครับ 12 เดือน 12 เนี่ย ถึงอยู่ประมาณตรงแถวนี้เนาะราคาย่ำอยู่ตรงประมาณแถวนี้ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาอัปเดตกันสักนิดนึงนะครับ ก็จากคลิปที่ผมลงล่าสุดนะครับ มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรไปจากคลิปนั้นมากเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเคสแรกเนี่ยผมก็จะมองว่า จากคลิปนั้นนะครับ เราเนี่ยได้นับคลื่นที่มันขึ้นมาตรงนี้นะครับ ด้วยดีกรีกับวิธีการนับที่แตกต่างกันนะครับ ก็คือมี2 scenario ที่แตกต่างกันนะครับ ก็คืออันที่1นะครับ คืออันนี้คือกำลังทำ1 primary นะครับ ซึ่งตอนนั้นเราก็บอกว่าจบหรือยังนะครับ จะจบหรือยัง แล้วก็อีก scenario หนึ่งก็คือทำ1 primary เนี่ยอยู่ตรงนี้ 1 2 3 4 5 5 primary เนี่ยกำลังจะจบนะครับ แล้วก็พอ5 primary จบเนี่ย ก็จะทำให้3 cycle จบไปด้วยนะครับ ซึ่งเนี่ยวันนี้ผมก็จะมาขยายมุมมองตรงนี้นะว่าพอราคามันขึ้นมาตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นอะไรไปได้บ้างครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ราคามันก็เนี่ยครับจากที่ผมหยุดลงไปเนาะคลิปบิตคอยน์เนี่ย มันก็ retest ขึ้นมาถึง 44,000 ตรงนี้เนาะยังไม่ถึง high เดิมนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจากมุมมองนี้เนาะจากมุมมองนี้ที่เป็น1 primary ยังไม่จบเนี่ย ก็ wave ย่อยลงมานะครับ ก็กำลังทำ wave 5 intermediate นะครับ และ wave ย่อยลงมาจาก 5 intermediate เนี่ยก็จะมี 1 2 3 4 5 ที่เป็น minor อยู่เนี่ยนะครับ สีเหลืองนี่นะ แล้วไอ้ตรงนี้นะครับ เราก็มองได้2แบบอีกนะครับว่า5 minor เนี่ยครับจบยังนะครับ จบตรงนี้หรือว่ายังไม่จบนะครับ ซึ่งมุมมองแรกก่อนนะครับว่าถ้า5จบแล้วเนี่ย5จบตรงนี้เป็นไปได้ไหมนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็บอกได้เลยครับว่ามันจบได้นะครับ ตรงนี้เนี่ย เพราะว่า3เนี่ยจากล่าสุดที่ผมได้วัดไปเนาะ3 3แล้วก็ retest 4เนี่ย4มันลงลึกนะครับ ลงลึกกว่า 38.2 มาเนาะเกือบถึง 61.8 ทำให้5เนี่ยสามารถ fail ได้นะครับ พอ5 fail ได้เนี่ย มัน3มันก็ extension มาแล้วเนาะเนี่ย5มันก็ 38.2 61.8 100% เนี่ยนะครับ มันก็จบได้นะครับ5จบตรงนี้ได้เนาะพอ5จบเนี่ย5 minor จบสีเหลืองเนี่ยครับก็จะเป็น5 intermediate สีฟ้านี่เนาะแล้วก็จบ1 primary พอจบ1 primary ปุ๊บ เป็นยังไงต่อครับ จบ1 primary ก็จะทำ2 primary ถูกไหมครับนี่ครับพอ5จบนี่ปุ๊บ ก็เราก็ได้กรอบใหม่มาเลยเนาะได้กรอบใหม่มาเลยเนี่ย กรอบตรงนี้เนาะตรง 38.2 50 61.8 ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้เลย ตรงนี้ นี่ 38.2 อยู่ที่ 36,900 นะครับ 50 อยู่ที่ 34,600 61.8 อยู่ที่ 32,300 เนี่ยนะครับ เนี่ยเราก็ได้กรอบใหม่ตรงนี้มานะครับ ว่ามันจะ retest wave 2ลงมาเนาะ อย่างน้อยๆต้อง 38.2 เนี่ยครับ แน่นอนอยู่แล้วเนาะ อันนี้คือมุมมองแรกเนาะ ว่า 1 primary ถ้าจบแล้วนะครับ 2 ต้อง retest ลงมาตรงนี้นะครับ ซึ่งแล้วถ้า 5 ยังไม่จบล่ะ มันไปถึงไหนได้บ้างถูกไหมครับ ก็เมื่อกี้ผมก็วัดไปแล้วนะว่า 5 มันไปตรงไหนได้บ้างเนาะ เดี๋ยวเราดู wave 3 กันนิดนึงนะครับ wave 3 เนี่ย ก็ คือขยายมาเกิน 261.8 มาแล้วนะครับ แล้วพอ wave 5 เนี่ย มันก็ลึกนะครับ wave 4 ลึก มาตรงนี้ wave 4 ก็ 5 เนี่ยสามารถขึ้นไปถึง 61.8 ตรงนี้เนาะ 38.2 มันถึงมาแล้วนะครับ 61.8 ก็ 45,600 ตรงนี้เนาะทำ high ใหม่ แล้วก็ ไม่เกิน 100% นะครับ 100% ของ wave 3 เนี่ยก็คือ 49,060 นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะไปตรงกับกรอบ โซน รับนะครับโซนเอ้ยไม่ใช่โซนต้านนะครับโซนต้านที่ 48,000 เนี่ยแล้วก็ตรงกรอบสีแดงตรงนี้เนาะ 50,000 เนี่ยก็จะเป็น 161.8% ของ wave นี้เนาะ1 2 แล้วก็ 161.8 มาอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือ scenario แรกเคสแรกนะครับ เราก็มองได้2แบบเนาะสรุปกันอีกครั้งหนึ่งก็คือ5จบหรือ5ยังไม่จบนะครับ ถ้า5ยังไม่จบเนี่ยก็ มีกรอบไม่เกิน นี่เนาะกรอบตรงนี้นะครับ 100% ของ wave 3เนี่ยไม่เกินนะครับ แล้วก็ถ้า5จบตรงนี้เนี่ย ทำให้ retest wave 2แล้วก็มีกรอบแดงตรงนี้นะครับเป็นตัวรับ เราก็ limit buy กันได้นะครับ ไปที่ scenario ที่2นะครับที่เราคุยกันไว้ก็คือ นี่นะครับเรามองว่าแบบนี้ เมื่อกี้เรามองทั้งก้อนตรงนี้เนี่ยเป็น1 primary ถูกไหมครับแต่ตอนเนี้ยเรามองว่าเป็น ทั้งก้อนตรงเนี้ยเป็น wave 3 cycle นะครับ wave 3 cycle เนี่ยมันก็1 2 3 4 5 primary สีเหลืองเนี่ยครับ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่5 primary เนาะ แล้วก็ใน5 primary เนี่ย เราอยู่ใน1 2 3 4 5 intermediate นะครับแล้วก็อยู่ในปลาย wave เหมือนกันนะครับก็คือ5 intermediate ตรงนี้จะจบหรือยังนะครับเราก็มองได้2แบบอีกเหมือนเดิมเนาะว่า ถ้าสมมุติว่า5จบเนี่ยก็มองจบได้ถูกไหมครับเพราะ1 2ตรงนี้มันที่เดียวกันไหม มัน อ่าฮะมันคนละที่กัน ก็ตรงนี้นะครับ ก็1 1 2 3 4 5ตรงนี้เนาะเราก็มองว่า5จบหรือยังนะครับ เนี่ย5ตรงนี้นะจบหรือยัง5ตรง intermediate เนี่ยจบได้ไหม ก็คือลอง A B C ตรงนี้นะครับ A B C ตรงนี้เดี๋ยว เราซ่อนไปแป๊บนึงนะครับ เราสนใจว่า4จบแล้วเนาะเรามองว่า4จบแล้ว4อาจจะจบตรงนี้ที่เดิมเลย ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ5 3เนี่ยขยายมาอย่างแน่นอนนะครับ5ก็จบได้เหมือนเดิมนะครับเหมือนเมื่อกี้เลยก็คือเมื่อกี้เรานับ1 2มัน1 2ตรงนี้นะครับ อันนี้เรามา1 2ตรงนี้ ซึ่ง5เนี่ยก็จบได้ พอ5จบได้ปุ๊บก็จบ5 primary เนาะ5 primary จบเนี่ยก็จะเป็น3 cycle เนาะซึ่งถ้าจบอย่างนี้นะครับ3 cycle เนี่ยมันก็จะไม่เป็นคลื่นขยายนะครับ เพราะว่าคลื่นขยายเนี่ยมันอยู่ที่50,000เนาะ อยู่ที่50,000เลย ซึ่ง มุมมองนี้นะครับ ผมก็คิดว่า5ถ้ามันจะเป็นอันนี้เนาะ5ผมก็มองว่ามันยังไม่จบนะครับ เนี่ย5 primary อันตรงนี้ยังไม่จบนะครับ มันทำให้เราก็ต้องไปดูว่า เนี่ย ตรงเนี้ย4จบยังนะครับ เราก็ไปดูอีกเคสหนึ่งก็คือ4ยังไม่จบอีก4ยังไม่จบ4ตรงนี้นะครับ ก็คือกำลังทำ A B C นี่เนาะ คือ4ตรงนี้นะครับ เราก็มองว่ามันเป็นแฟดนะครับ เป็นแฟด ก็คือ2ตรงนี้เป็นซิกแซกไปแล้วเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น4ที่เป็น รูปแบบแฟดเนาะ แล้วก็มีกรอบตรงนี้ไว้ ที่เราวัดกันสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็ A B แล้วก็ C นะครับ ก็ยังเหลืออีกขาหนึ่งที่เป็น wave C นะครับ ซึ่ง ถ้าเป็นกรณีนี้เนี่ย จะเป็นอยู่ในรูปของ weak B นะครับ ถ้า B จบตรงนี้เนาะ อยู่ในรูปของ weak B ซึ่ง weak B เนี่ยมันก็ C เนี่ยสามารถ retest ได้ อย่างน้อยๆนะครับ ก็ 38.2 ของ A นะครับ 38.2 ของ A ก็ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถึงมาแล้วเนาะ 38.2 ของ A แต่ไม่เกิน 161.8 นะครับ เนี่ย 161.8 ตรงนี้เลยเนาะ 37,000 นะครับ มันก็มีโอกาสลงมาถึงได้เนาะ ย่ำลงมาเป็น อาจจะเป็นเทรนลงมานะ small x wave diagonal impulse เนี่ยลงมา เรื่อยๆ ตรงนี้เนาะ เนี่ยลงมาปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ลงมาถึง C ตรงนี้เนาะที่เราวัดกันไว้เมื่อกี้นะครับเนี่ย ลงมาแล้วก็จบนะครับ พอจบ 4 จบ 4 ปุ๊บใช่ไหมครับ เรา เมื่อกี้ผมลืมบอกไปนะครับว่า 161.8 ของ A เนี่ย มัน มันฉลับมัน overlap wave 1เนี่ยนะครับ มัน ก็คิดว่าตรงนี้เนี่ยคือไม่ควรเกิน wave 1เนี่ยนะครับ ก็ wave 1เนี่ยอยู่ที่ 38,400นะครับ ก็ไม่ควรถึงนะครับ ก็อยู่ที่เลเวลประมาณตรงเนี้ยแถวๆเนี้ย อันนี้คือ พอ wave อันนี้คือเรามอง wave 4ว่ายังไม่จบเนาะอ่ะ แล้วถ้า wave 4จบแล้วเนี่ย ก็ไปที่กรณีเมื่อกี้นะครับ wave 4จบแล้ว wave 5จบแล้วเนี่ย มัน ก็มองได้ยากนะครับ ว่าตรงนี้มันจะเป็น impulse เนี่ย ไอ้ตรง1 2แล้วก็3ตรงนี้นะครับ เพราะว่า3เนี่ยมันไม่ใช่คลื่นขยายละ ถูกไหมครับ เพราะว่า มันต้องมี wave ใด wave หนึ่งที่เป็นคลื่นขยายไงครับ ก็เลย เนี่ย ไอ้5จบแล้วเนี่ย ผมก็เลยไม่ไป add ไปหน้านั้นเนาะอ๋อแล้วเมื่อกี้ผมลืมพูดไปนะครับ ใน scenario เมื่อกี้นะครับ ก็ถ้ามันเป็นอย่างนี้เนี่ย ถ้าตรงนี้ยังเป็น1 primary อยู่เนี่ย ก็เป็นไปได้ว่านะครับ โอกาส ที่1 2แล้วก็3เนี่ย3เนี่ยขยายเกิน 261.8 อย่างแน่นอนเนาะ ที่เราวัดกันไว้เนี่ย ครับ คือ 161.8 อยู่ตรงนี้เนาะ แต่ wave 3เนี่ย primary เนี่ยมันเพิ่ง1ตรงจบตรงเนี้ยจะถึงกรอบ 161.8 แล้วถูกไหมครับ ก็ทำให้เนี่ยไอ้ wave 3ตรงนี้เนาะ wave 3ตรงนี้เนาะไป 261.8 อย่างแน่นอนเนาะผมคิดว่าเนี่ย ตรง กรอบตรงนี้เลยเนาะ 161.8 อย่างแน่นอน อันนี้ก็เป็น มุมมองในวันนี้นะครับที่มาแชร์กัน ก็มี สรุปนะครับ สรุปก็คือ มีสอง scenario เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ1จบ primary เนาะมองว่าตรงนี้เป็น1 primary แล้วก็กำลัง retest wave 2หรือ5ตรงนี้ยังไม่จบเนาะ5 intermediate 5 minor เนี่ยยังไม่จบ แล้วก็รอ retest wave 2นะครับใหญ่ๆก็คือรอ retest wave 2แล้วก็อีก scenario หนึ่งก็คือ3รอว่า3 cycle จบนะครับ5 primary จบนะครับ เนี่ยรอจบตรงนี้ปุ๊บก็จะเป็น retest wave 4นะครับ ซึ่ง scenario นี้มีหมายเหตุไว้ว่ามันไม่ถึง 161.8 นะครับ ของ wave cycle เนี่ย3เนี่ยครับ3สีแดงตรงนี้เนาะมันไม่ใช่เป็นคลื่นขยายนะครับ ถ้าจบตรงนี้เนาะ โอเคครับ ก็สรุปมีเพียงเท่านี้นะของ Bitcoin แล้วก็สำหรับสิ้นปีนี้นะครับ ผมก็ ก็ยังมองอยู่ดีนะครับว่า Bitcoin นะครับยังไงก็ขึ้นนะครับ ยังไงก็ขึ้น สำหรับปีหน้าเนาะยังไงก็ขึ้นอีกปีหน้ามี halving นะครับ อัตราการผลิตจะลดลงครึ่งหนึ่งนะครับก็เป็นบล็อกละ 3.125 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ก็ตอนนี้เป็นบล็อกละสมมุติว่าบล็อกละ10บิตคอยเนี่ยที่มันผลิตขึ้นมามันก็จะลดเหลือครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ มุมมองตอนนี้นะครับของ Bitcoin ที่เป็นปัจจัยพื้นฐานเนี่ยของ Fundamental เนี่ย ผมเห็นไทเกอร์พูดไปคลิปของทองนะครับก็เลยอยากจะพูดด้วยนะครับที่เป็น Bitcoin เนาะ Bitcoin เนี่ยมันก็ มีพื้นฐาน ในด้านของอัตราการผลิตใน Stock to Flow เนี่ยที่เขาเรียกว่า Stock to Flow เนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับแข็งแกร่งกว่าทองอีกนะครับเพราะว่ามัน มี การผลิตเนี่ยที่คงที่นะครับแล้วก็ รับรู้โดยทั่วกันนะครับว่าเนี่ยวันนี้พรุ่งนี้เนี่ยจะมีบิตคอยน์ผลิตออกมาเท่าไหร่นะครับ ซึ่งทองเนี่ยเราก็ รับรู้ได้นะครับแต่เรา ไม่สามารถทราบ max supply ของมันได้เนาะแบบ ทองทั้งหมดในโลกเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่เนี่ยกี่ตันเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้นะครับแต่เรารู้ได้ว่าแค่ ทุกๆปีเนี่ยจะมีทองผลิตมาเมื่อเทียบกับ supply ทั้งหมดเนี่ยมันแค่ 2% นะครับ มันทำให้ทองเนี่ยมันเป็นแหล่งเก็บมูลค่าได้เนาะแล้วก็ทรงของกราฟของทองกับบิตคอยน์เนี่ยครับมันก็เหมือนกันหมดเลยนะครับเพราะว่า ตัวแปรสำคัญคือ เรา quote ราคาทุกอย่างนะครับราคาสินค้าทุกอย่างนะครับเป็น US ดอลลาร์เนาะซึ่ง ไทเกอร์ก็ได้พูดไปนะครับในคลิปที่แล้วว่า เมื่อเราเทียบทุกอย่างกับดอลลาร์เนี่ย ก็ ไอ้ทุกอย่างนั้นนะครับมันก็จะราคาขึ้นถูกไหมครับเพราะว่า เงิน fiat ที่เราใช้กันอยู่เนี่ยมันมีการพิมพ์เงินเพิ่มมาเนาะมันยกเลิกการ back หลังทองยกเลิก Gold Window ไปนะครับก็ทำให้ราคาสินค้าทุกอย่างมันขึ้นมันมีเงินเฟ้อนะครับ ก็เนี่ยยังไง ถ้าเราดูกราฟนี้นะครับกราฟบิตคอยน์กราฟทองเนี่ยเมื่อมีข้างหลังว่าทับ US ดอลลาร์เนี่ยที่เป็นสินทรัพย์นะครับ ที่ดิน บิตคอยน์ทอง หุ้นหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะ มันจะกราฟมันจะเป็นเทรนขึ้นนะครับผมคิดว่านะ กราฟมันจะเป็นเทรนขึ้นอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่า ยิ่งสินทรัพย์ไหนแบบ ยิ่ง มี ความแข็งแกร่งเยอะๆแบบอย่างเช่นทองหรือว่าบิตคอยน์อย่างนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม มันเหมือนกับพอเรา invert ดูเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเรา ได้มอง ดอลลาร์เนี่ยเสื่อมสลายลงไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ลงมาเรื่อยๆเลยเนาะ ก็สำหรับ คลิปนี้นะครับผมก็ขอปิด จบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว ยังไงคลิปหน้าผมน่าจะลงในช่วงปีหน้าเลยนะครับก็ เที่ยวปีใหม่ ขับรถกันปลอดภัยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ